อหากไปเยอะเนี่ยลงมาชั้นใ,ใต้ดินหมดแล้วก็ยังไม่เจอเพิ่มนะตัวเลขก็ถอยหลังกลับไปนะเพราะว่าทางที่สุดหลักฐานมาเพิ่มคนอีกหคนสมามยอดผู้หาไม่เจอได้ใจเหยื่ออยู่ที่1ิบสี่เออไม่เข้าใจมันทำไมกลับไปกลับมาเพิ่มขึ้นม,มอีก เป็นไงบ้างนเนาะเรียบร้อยนะยังไม่เจอเพิ่มใช่ไหมตรงนี้มาโซนไหนวะเนี่ยทางเดินเหรอ Yep. พี่ใหญ่ไปไหนอะอยู่ข้างในอะฮะอยู่ใน,นเป็นไงบ้างก่อนช่วงก่อข้ามาลุยกันต่อเลยเพราะช่วงฝนตกมันจะเป็นปัญหาหรือเปล่ามันโกนหนักใช่ไหมอ,อันนี้เป็นพื้นหรือไงอันนี้น่าจะ,จะเป็นจะเป็นรูปแบบของโอ,อพื้นเหรอซ้อนกันอยู่ ดูดีนะเผื่อเจอชิ้นส่วนนะใช่ครับอันนี้เรามาให้คอยสังเกตเพราะว่าจุดนี้ที่ทางเดินใช่ไหมแต่ก็ไม่ได้กินเนาะยังไม่ได้กินใต้แผ่นนี้ต้องดูดีอะ่ะแผ่นนี้แล้วก็ยาวยาวไปถึงตรง รุมนี้เดี๋ยวออกเหรอรุมเนี่ย่อยออกยไ้ร่าอยออกไปไอ้ไวันมาไล่วันไม่ยอมไอ้วันพงม, <i> ม,มาไล่เพียบเลยเว้ยน้องวันเรากลับมาทำงานแล้วเวลคัมแบ็กน้องวัน เราด้วยวันคุยกันเมื่อสองันอน่ะ ผออแผนออแแ่นที้ออกเหรอแผ่นล้วเมาื่อกี้ขึ้ไปแล้วผนหนึ่งนาแต่ย่อยย้อย้ว ด,ดูดีนะ<ช>ได้แผ่นพื้นอนะ่ะแต่ไม่มีกลิ่นเนาะไม่มีครับน่าจะเป็นเหมือนแับเต็นที่เขาพักตรงนี้เหรอ,รหรอใช่ครับเพราะว่ามันมีช่องมันเลยไปหน่อยเป่าหรือว่าตรงนี้ตรงนี้เลยไปหน่อยฮะ มากครับยกมาแล้วค้ําอยู่นานเลยเอ้ยดูโนโหวิทย์ตายอยู่ตรงนี้ข้ออยู่ข้างล่าง ไปไงไ้ว <ard> ันมาแล้วไม่ฟังไม่ฟังทำไปละอยากทำก็ทำได้รถแรงรถพลังเลยแล้วก็ไไ้งได้มาตรงไหนยาได้เจอเนี่ยตรงนี้มีไหมตัวนู้นนะ ดูยากเลยนะอนีพื้นท้่ไหนอ่ะอันนี้พื้นท้่ไหน,น,น,พ,น,น,ไหนพื้นหรือกระแพงพืง้นพื้นเหรอืนชันหนึน ดน,นึ่งดสเ,เรียน,นด,น,ดนเดินที่เที่ยวน,นี่กันดีดนหนึ่งด้นสองอ่ามีโอกาสมีคนไหมเนี่ยใต้นี้เหรอก็เราได้อยู่ที่นี่อ๋อตรงกระลอกกันนะ นี่แผ่นพื้นนี่กำลังทุบอยู่อาจจะมีคนอยู่ข้างล่างก็ได้แข็งเว้ยหักไม่ออก เกี่แปดนี่ก็ทำงานเข้าขากันดีนะน่าไปแล้วเหล็กนี่ก็ขึ้นไปแล้วเมื่อกี้ เธอเลยเว้ยตรงนี้ยุบได้ไหมเนี่ยตรงนี้อยู่บนดินนะไม่อยู่บนตรงนี้ไม่ใต้ดินไหม

จะเปิดเดินหน้างนู้นเหรอไปนี่เหรอไปถึงนี่ครับเข้าไปหาะครับไปหาทางตรงนี้มีชั้นใต้ดินเปล่าระวังด้วยไม่มีเหรอกระถางเลยกระถางก่ วันนะกลับอยู่น้องวันของเราน้องวันกับแบ๊กเรียบร้อยไหมตอนเช้าแล้วครับขอบคุณมากเลยนะดูขั้นไหนนะที่เบดเ,เหรอ,อแดงกันบ,บ้าแดงกันบ,บ้าเจอ,อแล้วเออแดงน,นี่เหรอ,อเป็นไงบ้างอเออพี่แดงข้างหลังมก็เงียบเลยไมไ่เจอกันลุยต่อ เจอแล้วเรียบร้อยดีด้วยพี่ใหญ่ไม่ยอมหยุดเจ็บปะวะได้กินยาเปล่ากินให้ต่อเนื่องนะวันโอเคเอาลุยไม่เจ็บก็ลุยไ,ลไ,ลไลกลหัวใจทั้งวันส่วนเลยจะได้ได้แดดนะพี่แดนเนียนน้ำไหมพี่แดนไปดูงานแต่งไฟให้น้องม,มาช่วยอยู่ทุกวัน ที่สายกะลุยต่อแล้วฝนหยุดก็ลุยก็ตับเก่งขึ้นจากกันไปมาเฟอรก็ต้องกลับไปทํางานเหมือนกันเพราะเขาต้องมีงานทำอาหารกินนะที่มาเก็ไปจาสตลาบมาช่วยนั้นนะก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ร่วมมือกันนั้หลายเจ้าอย่างรถของไอ้น้ตเองเขชื่อแสงสิริเขาก็มาช่วยทั้งเดือนนะเขาต้องไปทำงานที่ระยองก็ต้องขอตัวไปก่อน ดูยังต่อครับกำลังครบมันกำลังใช้ทุกคนเรียบร้อยดีนะที่เป็นหลักฐานก็เก็บลหลักฐานต่อเนื่องนะเราก็จะช่วยเต็มที่ไม่มีหานะเอาละใกล้ละอีกนิดนึงน,น้ำท่วมไหมไม่เป็นไรขอบคุณมนะากสวัสด,ดีน้อง เรียบร้อยนะน้ำท่วมไหมเมื่อกี้มีทิดหน่อยครับทิดหน่อยนะโอเคเออต้องลุยต่อคืนนี้ต้องให้ได้เพื่อนุ้ยเมื่อคืนไม่มีเลยหรอยังไ,ไ,ไม่ได้ใช่ไหม,ไมโอเคเอาไปเลยเดี๋ยวจะอยู่ที่นี่ก่อนนะก็ะเดินเยี่ยมทีมงานแล้วก็เดี๋ยวลองดูว่าจะลุยยังไหนต่อ ออก็ลงไปต่ำกว่าพื้นดินแล้วนะเนี่ยแต่ก็ยังหาไม่พบนะเออไม่รู้ไปรวมกองรวมอยู่ที่ไหนเศษเหล็กก็เยอะเหลือเกิน ดูอีกวันนี้ก็วันหยุดอีกวันนะครับพวกเราก็พ,พออักผ่อนกัน,นได่วิธีฉับมงคลวันนี้ก็ผ่านเรียบร้อย เดี๋ยวไปดูปักตึงใหม่อะไรกันน่าจะตัดเหล็กด้วยตอนนี้ ตัดอยูขอขอเจออะไรไหมน,นี่ทำอะไรเชื่อมตัดเหล็กอยู่ตัดเหล็กครับอ,อ๋อนี้ผมมาดูแลทีมที่เขาตัดโอเคมีอุบัติเหตุอะไรเปล่ายังครับได้ทีมนี้ก็ทีมตัดเหล็กนะเรียบร้อยดีไหมน้องทำอะไรกันเนี่ยตัดเหล็กเหรอ,เ,เ,หรอเยอะไหมตัดเสร็จยังโอเค นี่ที่ตดสลิงโวมันเยอะเยอะมากเลย ทมมาช่วยขนรถหกล้อถ้ามีอะไรก็มาช่วยกันเต็มที่ฮะรถเล็กหน่อยก็ยังขนได้ด้วยฮะ,อะโอเคเดี๋ยวดูวิัวหลักฐานดิทำถึงไหนแล้วขอบคุณนะน้องกี่เที่ยวแล้ววันนี้สามแล้วนะ สวัสดีครับเรียบร้อยนะอันนี้ทีมพิสูจน์หลักฐานกับกมรมยาชธิการร่วมมือกันเก็บหลักฐานเรียบร้อยนะเป็นไงบ้างครบถ่วนไหมไอ้นี่ไปทำไมก็เห็นเนี่ยพิหอสภาพเข้าไปได้ป่ ไม่ใช่เดี๋ยวนึกว่าเขาล้อมเป็นอันนี้ก้อนเห็นอะไรเป็นก้อนเศษเศษที่เก็บออกมาจากเสาที่เราคลอดลิงอ๋อจากเสาสรุปหาคนผิดได้ยังโอ้ยยังค่ะยังตัดสินอะไรใครไม่ได้เลยไปแล้วให้เอาให้รอบครอบให้ละเอียดละเอียดนี่เขาทำงานกันละเอียดนะมีใส่หลักฐานใช่ไหมกี่ร้อยชิ้นแล้วสรุปสี่ร้อยชิ้นแล้ว โอเอาเลยลุยเเดี๋ยวมันก็คอลี่นี่สวยดีนะไปเจอเหล็กทำไมวะเนี่ยโดนเหล็กค่ะถ้าโดนเหล็กก็อาจจะไม่ทดสอบกลังค่ะ<อ>ดู<ด>สภาพใช่สภาพเสถียเชี่ยวชาดิเชี่ยวชาเรื่องงานโยธาแล้วพอเอะขอหลงสายนะขอเถอเก่งแล้วขอบคุณมากนะทุกคนอ,อันนี้อยู่สอนอเหรออยู่กับพี่หลองเด็กเด็กพี่หลงค่ะอ๋อเพราะฉนั้นก็ระวังจะบอกได้จ้ะ ขอบคุณนะนนะก็ทําทุกภาคส่วนไปพร้อมกันนะฝ่ายกีฬาฐานเขาก็ไม่ยอมแพ้เขาก็เก็บตลอดเหมือนกันเราก็ช่วยเต็มที่อันนี้ก็กลายเป็นที่นั่งอย่างดีเลยนะสบายนะมีที่นั่งอเออนั่งนี่ก็ดีนะยกไปไหนเนี่ยอันนี้เขาจะจอดจอดรถไฟแล้วมาจอดครับเออนั่งดีไว้มีที่ระบายอากาศตรงน,นี้อ่ะ สบายเลยเออข้างบนมันจะล่วงไวเนี่ยไม่ล่วงนะเออก็เหมือนกับเ,เข้าใกล้เส้นชยัย๋ยวเส้นชัยวิ่งหนีไปหน่อยเพราะว่ามันมีคนรายงานเพิ่มมาว่าแทนที่เป็นร้อยสามกับเป็นร10้อยร้อยเก้าเหรอตรงนี้เพิ่มอีกหกคนมันก็วิ่งหนีจากแปดเป็นสิบสี่ตอนแรกนี่ว่าจะเหลือแค่แปดตอนนี้กลายเป็นเหลือสิบสี่แล้วเออไม่รู้งอไปไหนหกคนนะ มีคนมาแจ้งทีหลังเลยตำรวจก็อ่ะมาเอา,เอาให้หาเท่าไหร่ก็บอกมาแต่ว่าถึงจุดหนึ่งถ้าเราค้นหมดเราก็ต้องไปแล้วนะถ้าไม่พบจริงๆก็คงต้องปล่อยให้เป็นส่วนที่เหลือแล้วกิดเจอก็มาเก็บทีนะึงว่าเราคงไม่สามารถอยู่ได้ยาจนาม่รวจไอ้ที่แจ้งมาเป็นนมันยำแค่ไหนนะแต่ก็พยายามทำให้เต็มที่อ่ะหลักฐานก็เต็มที่นะเราก็ให้ความแต่ว่าเราไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกเราไม่ตรวจหาก็ต้องเขาให้มาเลือกเอาเขาก็มาแต่เช้าวันเลือกเข้าไปในซ้ายตรงไหน ก็ไม่มีปัญหาตรงข้างล่าทนี่กับอกว่าหลักฐานเยอะขึ้นเพราะว่าเหล็อคอนกรีตมันยังอยู่ในสภาพที่ดีข้างบนมันคงตกมาสูงมากเหมือน,นกระแทกพื้นมันก็เลยปลสลายหมดแต่ด้านล่างมันก็มีชิ้นตรวจที่ดีอยู่พิสูจน์าักฐาน,นเก็บไปหลายร้อยชิ้นแล้วโอเคมันก็มีหลายประเด็นอะทั้งออกแบบทั้งก่อสร้างทั้งกลุมงานน้าต่างคงต้องหลายประเด็นแต่เราก็ไม่ได้รู้เรื่องเพราะเราไม่ได้ไปรับผิดชอบนั้นก็อย่าให้ความเห็นดีกว่ารอให้ผู้ที่ไว้ใจ รองเท้าวันนี้เปลี่ยนแล้วรองเท้าใช้รองเท้าในประเทศไทยนะไอ้ไม่ใช่รองเท้าอันนี้หน้าคนน้า,นายอยู่นี่ก็ใส่ส <revol> บ <ver> ายดีนะรองเท้า,าก็มาให้หน่วยงานใช้เราขอยืมมาใช้ก่อนดีแล้วคืนให้รองเทาา้าอะไรคีนแต่ว่าใส่ในประเทศไทยก็หัวเหล็กดีใส่แล้วก็ไม่ลื่นดีแล้วก็การน้ำไอ้ไอ้คู่ที่เก่าที่ใส่มันไม่ใช่หัวเหล็กมันก็เลยบางทีเดินแล้วน้ำรั่วเขานั่งเท้า,าเปียนท้งวันนี่แข็งแรงดี ไม่ลืน่นเ่ยโอเคเี๋ยไมีมไราัไดีเด็นะก็พยายามให้กำลังใจหน่อยกันวันนี้ช่วงสองวันนี้ยังไม่เจอเป็นชิินเป็นอันมากเดี๋ยววาเดี๋ยวคืนนี้ถ้าเกิดเจาะตรงทางเดินได้ก็อาจจะเห็นมากขึ้นโอเคครับขอบคุณนะสวัสดีครับ